งั้นพวกเราไปล่านักฆ่า Undersell ดีกว่า รถเอาปืนให้มันดิ
เรื่องอะไรอ่ะ อยากได้ก็ไปขอเองดิ อ๋อ ไม่ใช่คนของสมาคมไม่มีสิทธิ์ หาเองแล้วกันนะ
อืม
กระบอกนี้ทำกูเกือบตาย ไม่เอาหรอก
เบอร์
อะอะ หรือว่าไอ้ล่ามันสายวายวะ ไอ้มึงตกกระป๋องแล้วล่ะ